สวัสดีค่ะ One day with Sunday นะคะหนึ่งวันของน้อง Sunday ทานอะไรบ้างมาดูกันนะ ช่วงเช้าก็จะเป็นข้าวผัดมันกุ้งนะคะ แม่หมวยทำไว้ให้คุณย่าด้วยนะคะ แต่น้องจะกินสองชามค่ะก็นี่จะเป็นข้าวกล่องของป๊าป๊านัดนะ ถ้าบางทีช่วงเที่ยงนะคะ ก็จะเป็นกะเพรากุ้งพริกห้าเม็ดนะคะไข่ดาวหนึ่งลูกน้องจะทานตรงเวลามากเลยนะทุกคนปุ๊บขอกินเลยจ้า
ค่ะ ค่ะ ตรง
แม่เลยบอกว่าขอบคุณค่ะแบบพี่ใหม่พัชรีด้วย
ด้วย
สีสันเป็นยังไงคะน่าทานหรือเปล่า กินข้าวเสร็จก็มากวนแม่นะคะ แม่กำลังจะพักผ่อนนะ มาถามอะไรก็ไม่รู้แม่ไม่รู้เลยค่ะเดี๋ยวแม่จะเปิดเสียงให้ฟังนะ
ตึง
ไม่ตึง แม่โลแปดเขาเข้าโหมดอันนี้
หนูกินข้าว
โหมดทั่วไป
กินข้าวอิ่มยัง
อิ่ม
เก็บยัง
เกือบแล้ว
อร่อยไหม
อร่อย
ประมาณหกโมงเย็นก็มาก่อกวนแม่นะคะ บอกว่าแม่หนูอยากกินต้มมาม่าใส่กุ้งรสต้มยำกุ้งก็จะบอกว่าเดี๋ยวหนูจะออกกำลังกายรอกำลังกายเพื่ออะไรทุกคนรู้ไหมเพื่อจะมากินค่ะแม่ก็จะวาร์ปไปในครัวนะคะ
กุ้ง อ ค่ะ
ไปต้มมาม่าให้เขานะคะ เรียบร้อยนมลงไปด้วยนะคะ
ใส่ค่ะ
จะกลายเป็นต้มยำกุ้งน้ำข้นประมาณ
กินนะ
สองสาม นาทีก็หมดแล้วร้อยกินไม่เหลือ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ส่งเข้านอนค่ะ ให้นอนตรงเวลานะคะกดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
ปราก